สุดยอดเพื่อนๆนี่ ก็ทุกคนดูดิ นี่ก็ใช่ในดอกไม่ค่อยใหญ่เพื่อนๆมีที่เห็นละโงก สวัสดีครับผมวันนี้ก็อีกวันหนึ่งเช่นเคยทุกคน และผมก็จะพาเพื่อนเข้าป่าอีกเช่นเคยเนาะเช้านี้แล้วก็ผมก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ผมเข้าป่านะครับอะไรบ้างข้างหน้าเราก็ตื่นเต้นทุก EP ทุกคนว่าเราต้องเปลี่ยนหมายไปเรื่อยๆเนาะ ว่าเราจะเจออะไรบ้างแต่ละ EP แต่ละภูเขาแต่ละลูกเนี่ย เราจะไปเจอเห็ดอะไรไหมหรือไม่เจอหรือไปเจอรอยสัตว์ใหญ่เหมือนที่เราเคยเจอที่ผ่านมารอยสัตว์ใหญ่นะครับ และได้ข้อมูลมาว่าที่นั่นรอยสัตว์ใหญ่มีที่เห็นไม่ขึ้นเราเลยรู้ทีหลังนะครับว่า เห็ดที่ไม่ขึ้นในเขานั้นเพราะว่าสัตว์ป่าตอนนั้นมันกินเห็ดหมดทุกคนมันไม่ขึ้น เราก็อยากไปซ้ำที่นั่นนะแต่ว่า สัตว์นะอาจจะย้ายไปหรือเปล่าถ้าอยู่เห็ดอาจจะไม่ขึ้นถ้าเขาไม่อยู่เห็ดอาจจะขึ้นทุกคนโอเคทุกคนตามไปดูนะวันนี้ EP วันนี้ก็เข้าป่าใหญ่อีกเช่นเคยว่าจะเจออะไรไหม เราเองก็ตื่นเต้นทุก EP ทุกคน ที่เข้าป่าเนี่ยนะแบบมันบอกไม่ถูกทุกคนมันตื่นเต้นมากเลยแล้วก็อย่างที่กล่าวทุกคนเรามาคนเดียวแล้วก็เรามาเงียบคน ผมเลยต้องพูดบ่อยๆอย่างที่กล่าวนั่นแหละเพื่อให้กลบเกลื่อนป่าแล้วกลบเกลื่อนให้กำลังใจตัวเองด้วยนะครับ นี่เราก็เจอเห็ดอะไรไม่รู้ทุกคนเนี่ยเดินมาก็เจอแล้วนะเห็ดที่นี่ค่อนข้างจะ เยอะหน่อยถ้าเป็นเดือนมิถุนายนแต่ที่กล่าวจะเยอะมากที่ดอยบนนี้เพราะมันไม่มีใครเก็บเห็ดทุกคนนี่ก็จะแปลกๆคล้ายเห็ดละโงกทุกคนดูนะทุกคน คล้ายๆเห็ดละโงกทุกคนแต่สีเทา เนี่ย มันเป็นเห็ดละโงกสีเทาอย่างนั้นเหรอทุกคนมันมีสีเทาเห็ดละโงกมีสีเทาด้วยเหรอทุกคนคอมเมนต์ด้วยเนอะ ยังไงก็เหมือนเห็ดละโงกทุกคนเนี่ยสีตัวเนี้ย เหมือนเห็ดละโงกทุกอย่างแต่ว่ามันเป็นสีเทา เห็ดละโงกมันมีที่นี่มันมีสีทุกคน มีขาว เหลือง ขาวเหลืองส้มแล้วก็แดงเนาะที่นี่อันนี้แต่อันนี้มันเป็นสีเทาเนี่ย แต่เหมือนเห็ดละโงกนะลักษณะเหมือนกันหมดเลย ทุกคน เราเจอแต่เห็ดผึ้งเนาะ เห็ดผึ้งเหลืองขมิ้นทุกคนเนี่ย มันจะเยอะนะเห็ดผึ้งประเภทเนี้ย บนดอยเนี่ยไปยิ่งเราอยากเจอแต่เห็ดละโงกมากกว่าแต่ต้องตามต่อไปทุกคนเผื่อมีเห็ดละโงกให้ดูเนาะ โอเคทุกคนไปดูกันต่อเลย เพื่อนๆเราก็จะเห็นละโงกอีกทุกคน นี่เห็ดละโงกขึ้นอีกแล้ว เพื่อนนี่ สวยงามทุกคน แล้วก็วันนี้ก็คาดหวังจะได้เห็นละโงกภาพเห็ดละโงกล้วนๆนะทุกคน สวยงามเลย น่ากินมากเพื่อนๆ ทุกคนนี่ ทุกคน สวยงามมากเลยดิ เป็นกระโจมสวยเลยดูดิ สวยงามทุกคน มันเน่าก็มีเยอะใช่ไหมตัวนั้นก็เน่าข้างบนเนี่ย สวยงามเพื่อน เพื่อนๆ เราจะได้เห็นละโงกทุกคนนี่ สวยงามมากเลยดูดิ นี่ มันขึ้นอ่ะ กำลังบานสวยเลยทุกคน สวยมากทุกคนเด่นชัดเจนมากเนาะมันสวยสุดในภูเขานี่เลยในเนี่ย โอ้ยนะ เพื่อนๆสุดยอดเลย สุดก้อยเลย เห็ดผึ้งมันจะเยอะทุกคน เห็ดผึ้งเหลืองเนี่ยเห็ดผึ้งเหลืองขมิ้นเนี่ย จะเยอะมากเลย เห็ดชนิดนี้มีทุกฤดูเลยตั้งแต่มิถุนามาเลยนะจนป่านนี้ก็ยังมีตลอดนะไปตรงนี้ก็เจอเห็ดแบบนี้ตลอดเลยทุกที่เลยมีเต็มไปหมดเลย เพื่อนๆอันนี้มันขึ้นแบบนี้เลย ขึ้นที่โล่งๆอย่างนี้เลยนะดูนะ อันนี้มันเน่าทุกคนดูดิโอ้มันกำลังขึ้นเพื่อนๆโอ้สวยงามว่ะ ดูเถอะทุกคนอันนี้มันเน่าเนาะดูนี่มันกำลังขึ้น เหมือนไข่เลยนี่ขวามือมันก็มี ทุกคนสวยงามนี่ก็ใช่เพื่อนๆนี่เห็นแล้วก็กำลังขึ้นนี่เพื่อนๆ นะครับนี่ ครับ เป็นไข่ไก่อยู่เลย สวยงามทุกคน ขึ้นที่นี่โล่งๆแบบไม่เกรงใจใครเลย เนาะ <laughs> เนี่ย ว้าว โอเคเพื่อนๆแล้วก็เจออีกแล้วเห็ดละโงก นี่ครับ นี่ครับเห็ดละโงก เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับทุกคนว่ามันมี โอ้ยมี3ดอกป่ะเนี่ย ป้าจ้าเอมี3ดอกทุกคนมี3หรือ4ป่ะ ต้องลุ้นทุกคนต้องลุ้นด้วยกันมี4ไหม มี3ทุกคน มี3ดอก นี่ทุกคนออกมาแล้ว สวยงามทุกคน น่าเก็บมากทุกคน มาเก็บไปขายเนาะ ปีหน้าคงเก็บไปขายแล้วล่ะทุกคนถ้ามีเพื่อนๆซื้อ FC ซื้อ ผมก็จะขายทุกคน ปีหน้านะปีหน้านะ จะเก็บเห็ดขายแล้วล่ะ <laughs> หวังว่า FC คงเข้าใจเนาะแต่เราไม่กินแล้วก็ขายได้เนาะ เพราะมันอยู่ไปมันก็เน่าเฉยๆ เห็ดนี้มันแปลกดีเพื่อนๆมันสีส้มอ่ะเนี่ย นะครับแปลกดีอ่ะ สวยงาม อีกตามเคย การที่เราเข้าป่าหรือเราเปลี่ยนหมายทุกคนแบบหมายถึงว่าเราเปลี่ยนหมายไปเลย รู้สึกว่าเราจะตื่นเต้นไปเลยทุก EP เนาะทุกคนเพราะว่าเราที่ตรงนั้นแมลงก็เยอะ แล้วก็มันจะมีอะไรที่หลากหลายแล้วเวลาเราไปเข้าไปเรื่อยๆเราจะเจอ ต้นไม้ที่แปลกๆแล้วก็สถานที่แปลกๆมันจะตื่นเต้นตลอดเวลาผมตื่นเต้นมากนะครับทุกคน แล้วผมก็แบบ มันน่าค้นหาแล้วก็อยากอย่างที่กล่าวอ่ะอยากรู้ว่าเขาแต่ละลูกมันเป็นยังไง ที่เรามองเห็นไกลๆลูกสูงๆน่ะมันเป็นยังไงข้างบนยอดก็อยากไปเห็นอยากไปดูนะครับว่ามันมีเห็ดไหมจะมีไม่มีก็ช่างเขาเราได้ไปเราก็ดีใจแล้วทุกคนเราอยากไปเห็นตรงนั้นมันเป็นยังไงบนยอดเขาน่ะ นี่ ผมเจอแล้วทุกคนเห็ด ผึ้งนะเห็ดผึ้งเหลืองขมิ้นทุกคน เห็ดผึ้งเหลืองขมิ้นค่อนข้างจะเยอะนะทุกๆ EP ที่ผมทำนะสำหรับผมจะถ้าไม่สวยผมจะไม่ทำคลิปทุกคนนี่เจออีกแล้วเนี่ย นี่ครับเห็ดผึ้งเหลืองขมิ้นเนาะตามที่เขาบอกมาผมไม่เก่งทุกคนเขาบอกว่างั้นเขาเรียกเห็ดผึ้งเหลืองขมิ้นทุกคน นี่ สวยทุกคนมีแต่ดอกสวยๆบนดอยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะช่วงเนี้ยดูดิ น่ากินทั้งนั้นนี่ดูดิ แต่ที่นี่เขาก็ไม่กินกันทุกคนมันเป็นเรื่องจริงและเพื่อนๆก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า โกหกว่าเราโกหกว่าเราไม่กินว่าเรากินจริงไหมเราไม่ได้โกหกทุกคนเราไม่ได้กิน นี่ โอเคทุกคน ก็สะอ่อนเนาะ ถ้าเก็บวันนี้ได้เยอะแล้ววันนี้ถ้าเก็บ ทุกคนการเดินป่านี่มันจะเพลินทุกคนแบบว่ามันเราสามารถแบบลงได้เพราะเราเดินไปเรื่อยๆเราจะดูเห็ดไปเรื่อยมันจะหลงทุกคน ฉะนั้นการเดินพยายามจะลงเชิงเขาพยายามไปในแนวขนานกับเขามันจะดีกว่า เราเคยลงแล้วเคยลง2 EP แล้วนะ โอเคทุกคนเราเจอเห็ดระโงกทุกคนอีกแล้วทุกคนนี่ เห็ดระโงกเยอะโอ้โหอันนี้มัน มันเน่าหรือเปล่านี่ ป้าทุกคนดูทุกคนดูเห็ดระโงกนะ ป้าทุกคน นี่เพื่อนๆอันนี้มันจะเน่ามั้งตัวนี้ตัวนี้มันแก่แล้วทุกคนอันนี้บานใหม่เนาะ นี่ ป๊าดวันนี้มีแต่เห็ดละโงกล้วนๆทุกคน อันนี้แก่แล้วมันเน่าเนาะขอเก็บทุกคนขออย่าเก็บนะ นี่ครับไม่เก็บแล้วครับ มันมีโพรงเนี่ยมันมีโพรงทุกคน อันนี้มันเน่าเนาะ นะครับ มันเป็นโพรงเนาะ เสียดายนะดอกใหญ่มากทุกคนดูดิ อันนี้ สายมันก็มีทุกคนนี่ นี่ครับ นี่ก็ใช่ทุกคน ป๊าด วันนี้มีแต่ดอกวันนี้เจอเห็ดละโงกเป็นส่วนมากเนาะ ป๊าดเพื่อนๆวันนี้เจอแต่เห็ดละโงกเลยพี่ล้วนๆเลยทุกคนโอ้เห็ดละโงกทุกคนดูดิ วันนี้เจอแต่เห็ดละโงกวันอะไรครับเนี่ย ป๊าดทุกคน พี่เพื่อนๆ โอ้สุดยอดเลยครับ นี่เพื่อนๆป๊าดนี่ กี่ดอกนี่5 6 7 8โอ้ยเนาะสุดๆเลยทุกคน แกงสะบอแกงสะบอ แกงได้ไหมนี่เพื่อนๆ <laughs> ผมพูดเอาฮานะทุกคนนะแกงได้ไหม พูดเอาฮาเนาะ อย่างงี้มันแกงได้หรอกทุกคนแต่ที่นี่เขาไม่ให้กิน ต้องทำใจในทุกคนอยู่นี่ โอ้โห นี่อีก2ดอก เป็น5 6 7 8พอดีเลย มันวันนี้โอ้โห มันได้รูปไม่ใช่มันได้เห็ดทุกคน เห็นแล้วสะออน อยากเจอยูทูบเบอร์ดังๆนะมาแกงเห็ดให้ผมกินหน่อยเด้อมาหาผมเนี่ยนะ เห็นแล้วเปรี้ยวปากวะ เราตื่นเต้นมากแล้วเราก็มาที่มันเงียบทุกคนเงียบคนมากเลย เนาะ ก็อยากเจอคนที่เก็บเห็ดรู้เรื่องเห็ดเก่งๆทุกคนในช่อง YouTube ดังๆเนาะอยากให้ความรู้ผมเนาะผมก็ไม่ได้เก่งแล้วก็อยากให้มาเก็บเห็ดที่นี่หรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย แบบทำมาข้าวให้ผมกินผมเคยพูดใน EP ที่แล้วก็พูดนะว่าอยากให้เขาทำมาข้าวให้ผมกินว่าที่เห็ดที่ผมทำคลิปออกไปเขาว่าเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเหลืองขมิ้นเนี่ยที่เขาว่าอร่อยอร่อยที่เพื่อนๆคอมเมนต์ว่าอร่อยอร่อยกินได้กินได้เนี่ย ผมก็ไม่กล้าเก็บไปกินทุกคนแม้แต่เห็ดละโงกผมก็ไม่กล้าเก็บกินนะครับเพราะว่าเขาว่าอร่อยผมก็ไม่กินเพราะว่าเขาบอกผมก็ไม่กล้าเก็บอยู่ดีอ่ะ ผมก็ได้มาทำคลิปแบบนี้อยู่เรื่อยไปเพราะเราไม่กินที่นี่เราไม่กินกันทุกคนหวังคงเข้าใจในคอนเทนต์ผมเนาะ ผมก็อยากมีแบบ FC แบบยูทูบเบอร์ดังๆเนี่ยมาเก็บแล้วแกงให้ผมกินสักครั้งหนึ่งเนี่ยผมอยากกินเหมือนกันนะแต่เขาต้องกินกับผมด้วยนะถ้าผมกินคนเดียวผมไม่กินแน่นอนโอเคนี่ทุกคนเจอแล้วเนี่ย เห็ดผึ้งนู่นดอกหนึ่ง โอ้ยมีแต่ใหญ่ๆทุกคนมีแต่แบบอวบๆนั่นเลยเห็ดผึ้งเหลืองขมิ้นที่เขาบอกกันเนี่ย นี่ครับ เห็ดเหลืองขมิ้นใช่ไหมเขาบอกเห็ดเหลืองขมิ้นนะครับเนี่ย เห็ดผึ้งเหลืองขมิ้นเขาว่างี้นะตามที่เขากล่าวมาเนาะ ผมก็เพิ่งรู้จักชื่อนั่นแหละ ครับแต่ส่วนมากบนดอยนี้เขาเรียกว่าเห็ดดอยเรียกรวมๆมาหมดเลยเนาะ นะครับ สวยทุกคน อันนี้ก็ใช่ ฝั่งขวามือก็มีอีกทุกคน มีดอกใหญ่ๆทุกคนดูนะมือผมดูนะ มีแต่บิ๊กเลยนู่นขวามือตรงนู้นก็ใหญ่ทุกคนนี่ นะครับตรงนู้นครับเดี๋ยวไปดูทุกคนข้างล่างทุกคน นี่ครับ อันนี้ก็ใช่ทุกคนนี่ มันกำลังขึ้นนะครับนี่อย่างเท่เลย นี่ กำลังกินตัวนี้ถ้ากินโอ้อร่อยนั้นถ้าอย่างนี้หมดเลยเนาะโอ้ย10 ดอกก็พอแล้วทุกคนอย่างนี้ไม่ต้องเอาเยอะหรอก เยอะไปมันกินไม่หมดไม่อร่อย ถ้าจะกินเนาะนี่ แบบ แบบ สวยงามเนาะ เพื่อนๆ ทุกคน น่าเก็บไปแกงเลยเฮ้ย โอ้ย ชื่นใจเฮ้ย ไปต่อดีกว่า ตามไปดูทุกคนเผื่อมี เฮ้ยหลบอยู่ตรงนี้เองเพื่อนๆ ป้านี่เพื่อนเจอเห็ดอะไรเห็ดละโงกครับทุกคน นี่ แต่ก็ยังขึ้นอยู่ช่วงนี้เนาะเห็ดนะเนี่ย ป้าทุกคนดูดิ4 ดอกครับทุกคน ป้าดดูดิสวยงามมากเลย โอ้5ทุกคน ตรงนี้อีกตัวนึงอันนี้ดอกนึง โอ้ทุกคนเดี๋ยว นี่ทุกคน อยู่นี่อีกไหมมี5ไม่ใช่มี6 7 8แล้วเหรอ ทุกคน สวยงามทุกคน นี่5 ดอกเลยโอ้ย สะอ่อนเนาะ เก็บไปซัดซะบ่ นี่เพื่อนๆ โอ้น่ากินมากเนาะ สวยสุดเลยเห็ดละโงกทุกคน หมายถึงว่าสีมันสวยเด่นสุดในป่า อันนี้กำลังดอกเพื่อนๆ จริงๆแล้วเห็ดละโงกที่ผมเห็นในวันนี้นะ EP ในวันนี้นะครับจะเยอะมากแต่ว่ามันเน่าหมดหมายถึงว่า เมื่อวานเนี่ยถ้ามาเมื่อวานมันคลิปมันจะเห็ดละโงกจะเยอะมากแต่ว่ามันเน่า ส่วนมากจะเน่าเยอะที่ผมเห็นนะแต่มันจะระเบิดเทอร์เลยเมื่อวานนะถ้ามาเมื่อวานวันก่อนนะ แต่เมื่อวานฝนตกนะเมื่อคืนแล้ววันนี้มันก็เลยไม่มีทุกคนไม่ค่อยมี ก็พอมีให้เห็นบ้างแต่ว่ามันเน่าไปส่วนมากเพราะมันเมื่อวานนะครับเพราะฝนตก โอเคเพื่อนๆ เชื่อแต่เห็ดละโงกเลยล้วนๆเลย ว้าทุกคนดูดิ นี่ก็ใช่ในดอกไม่ค่อยใหญ่เพื่อนๆมีที่เห็ดละโงกช่วงนี้ฝนตกวันเดียวขึ้นระเบิดเทอเลย ปะโต แกงสะบอเพื่อนๆ เอาสะบอ โอเคเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมเองก็ เข้าป่าใหญ่ทุกคนชมเห็ดแฟนตาซีแล้วก็วันนี้ก็ไม่เจอเห็ดขาวๆเลยทุกคนหรือว่ามาน้อยใจเพราะผมไม่ทำคลิปหรือเปล่าทุกคน ผมเจอเขาบอกผมไม่อยากทำคลิปแล้วขาวๆที่เป็นเห็ดแป้งอะไรเห็ดโคลกนั่นแหละผมบ่นว่าผมเบื่อผมไม่อยากทำไปไม่วันนี้ไม่เจอแม้แต่ดอกเดียวทุกคนและช่วงนี้เราเห็นแค่เห็ด ผึ้งเนาะเห็ดผึ้งเหลืองขมิ้นแล้วก็เห็ด ละโงกทุกคนก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรอยู่ตอนนี้หรือว่าไปเลยดูแล้วเนาะถึงไม่เห็นทุกคนผมก็อยากไปเขาอื่นทุกคนว่ามันจะมีแบบนี้อีกไหมหมายถึงเขาลูกอื่นมันจะขึ้นอีกไหมผมอยากไปมากแต่เขาลูกสูงๆยิ่งเขาบอกว่าป่านั้นมีอาถรรพ์ผมยิ่งอยากไปทุกคนเขาบอกว่าเห็ด ระวังอะไรนะผีกะโลเนาะ ทางเขาบอกมาผีระวังเรื่องผีกะโลผีกะโลก็ผีในป่าในเขานั่นมันอันตรายบอกผีพวกนี้มันสามารถจับต้องเราได้ มันอันตรายเขาบอกแต่ผมก็อยากไปทุกคนเนาะไม่ใช่ดูถูกผมก็อยากไปที่แบบว่าคนเขาไม่ค่อยไปแต่ผมชอบเหมือน EP ที่ก่อนหน้านี้นะครับที่ไปป่าช้าเนาะแล้วไม่มีคนเข้าพอรู้อีกที พอมากลับมาอีกทีก็ถามว่าเป็นป่าช้าเก่าซึ่งไม่มีคนเข้าเลยมีสัตว์ป่าใหญ่อยู่ถ้าคนชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับนั่นคือส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจของผมนะครับโอเคทุกคนสวัสดีครับผม